ครับสวัสดีครับปุ๊บ ครับ คลิปนี้มา ตารถโล่แล้วครับรถโล่ ก็ใต้รถรถรถโล่อิดนะครับว่าจะเจ้าอย่างติดอ่างอยู่เลย ครับ เดินเลยเราๆครับ อันนี้เป็นเครื่องรอยกามาบูนะครับ รอยกามาเตอร์บู มีสิบสองโลครับ รถไม่รู้ครับแต่มีกินครับ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ของบ้านเราครับ เมืองตรังครับเมืองตรัง เป็นเพลาเดียวนะครับวิ่งลงกับรถลง ตอนนี้ไปตุกจังหวัดเลยนะครับ นี่ไปโตมาจากอูนี่ครับ รถ นี่ไปตามมาจากอูนี่ครับ ป่าข้าวอะไรข้างในนะครับ ว้า ข้างในมีเตกันนะครับ เตปากเดียวเตด้วนเตด้วน โอ้ลำโพงครับปัดลม รถมีเอนะครับ เอยินเจี๊ยบเลยกันนี่ นี่ด้านในหน้าปัดนะครับ ตัวตัดก็มีนะครับนี่ครับตัวตัด โทรทัศน์ โอ้ปันปันปัน กับโอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ